3 เกมแตกหนักที่สุดของค่าย PG ครับไปเลยครับ free spin เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะว่า free spin bet ละ20จะปังขนาดไหน มาครับมาดูไปพร้อมๆกันเลยฮะ เรามาทำความเข้าใจรูปแบบของแต่ละเกมกันก่อนนะครับว่าแต่ละเกมเขาแตกไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นไดโนเสาร์นะครับเกมไดโนเสาร์ครับจะเป็นแนวแบบไม่มีเข้าฟรีในฟรีครับแต่จะมีรอบมาให้เพิ่มนะครับแต่ละหมุนผ่านไปแต่ละรอบนะครับแต่จะเพิ่มคูณไปเรื่อยๆครับแตกแต่สุดท้ายคูณเยอะๆปังแน่ครับในเกมตลาดน้ำนะครับจะเป็นแนวแบบไหลนะครับ ไหลหมายความว่าไงครับไหลก็คือถ้าแบบไหลดีครับคูณก็จะเยอะตามไปด้วยครับและพอวายแตกครับก็จะล็อกวายครับโดยสุ่มนะครับว่าจะล็อก2หรือ3ครั้งครับ เกมนี้ผมบอกเลยฮะถ้าคูณเยอะแล้วแล้วแตกวายครับมีแตกแบบเฮลั่นบ้านแน่ๆครับ แล้วก็โอ้โหแมวรางวัลก้อนโตมาแล้วครับไหลไปครับไหลไปแต่ได้มาเป็นเงินรางวัลเมกะ900 บาทครับสุดจริงๆครับเกมนี้ เกมอื่นก็แตกไม่แพ้กันเลยครับเห็นคูณเยอะมากๆเลยครับ เรามาต่อจากเมื่อกี้กันครับและเกมสุดท้ายนะครับเกมแมวครับเกมนี้จะเป็นแนวเก็บสัญลักษณ์นะครับถ้าสัญลักษณ์แมวมาเยอะครับก็คูณจะเยอะไปด้วยนะครับแต่ถ้าเข้าฟรีในฟรีได้นี่ผมบอกเลยว่าโหดมากครับถ้าเรามีคนได้อยู่แล้วแล้วเข้าฟรีในฟรีครับอาจจะได้รอบหมุนเพิ่มอีก10รอบนะผมบอกเลยครับถ้าใครได้เพิ่มมาอีก10หมุนแล้วไม่ได้กำไรนะครับอมขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลยฮะ <laughs> แล้วตอนนี้เงินรางวัลก้อนโตกันรัวๆเลยเพื่อนๆดูดิครับอย่างที่ว่ากันนะครับเข้าช่วงคูณเยอะมันก็จะแตกหนักหน่อยๆนะครับเอาจริงๆไม่หน่อย <laughs> แตกหนักมากฮะตลาดน้ำได้มา 3,000 นะครับโคตรเอาเรื่องครับแต่ตอนนี้ตลาดน้ำได้กำไรมาแล้วครับแตกหนักจริงๆ ต้องมาเราดูกันต่อครับว่าดอกท้ายจะมาหนักหรือเปล่าครับและตอนนี้แมวแตกมาแล้วครับเงินรางวัลก้อนโตแมวได้มา 1,500 นะครับเอาเรื่องจะจัดเลยครับแล้วก็ตลาดน้ำครับแตกมาแล้วครับรางวัลก้อนโตครับผมโอ้โหผมบอกเลยครับแต่ละเกมแตกโหดกันสุดๆครับไดโนเสาร์ก็มาอีกครับเงินรางวัลก้อนโตเอาเรื่องครับตลาดน้ำบวกเพิ่มมา 2,000 ครับตอนนี้ โอ้โหไดโนเสาร์บวก700กว่าบาทนะครับ ได้รอบหมุนเพิ่มมาอีกนะครับแต่บอกเลยเกมนี้ไม่มีใครยอมใครจริงเลยครับ ตลาดน้ำแตกมาได้ทั้งหมด 5,700 นะครับเกือบ 6,000 เลยครับโคตรเอาเรื่องกำไรคุ้มจะจัดเลยครับและแมวตอนนี้รางวัลก้อนโตมาแล้วมาดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แมวบวกมาอีกเท่าไหร่ครับบวกมาที่900กว่าบาทนะครับโอ้โหปิดท้ายได้สวยมากครับแมวเดี๋ยวมาดูกันนะครับแมวจะบวกกำไรเท่าไหร่ครับไหลไปครับไหลไป มาแล้วครับแมวได้มาทั้งหมดที่ 3,700 นะครับถือว่าคุ้มมากๆครับ ซื้อฟรีไป 1,500 ครับได้มา 3,700 ครับเอาเรื่องจะจัดเลยครับแมว ตอนนี้เหลือแต่ไดโนเสาร์ครับที่โคตรเยอะสุดๆเลยครับบวกรอบมาอย่างเยอะครับเพื่อนๆ ตอนนี้แค่คุณก็พาเข้าไป16แล้วครับ ดอกนี้สวยครับแจ ไหลเคต่อด้วยฮะ อ้าวแล้วเปลี่ยนอย่างนี้ก็แตกวายเดียวครับโอ้โหไหลดีจะจัดเลยครับไดโนเสาร์ มาแล้วครับรางวัลก้อนโตครับไหลไปครับไหลไปไดโนเสาร์บวกไปอีก 2,000 นะเพื่อนๆเอาเรื่องกระจัดเลยครับแตกแบบนี้ผมบอกแล้วครับ3เกมนี้สุดทุกเกมไม่มีเกมไหนไม่แตกเลยครับ ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนถ้าเกมจะแตกนี้ต้องเป็นเกมเว็บตรงด้วยนะครับถ้าเล่นเว็บเถื่อนให้เล่นให้ตายก็ไม่แตกครับ อย่าง3เว็บที่ผมเล่นนะเป็นเว็บตรงหมดเลยครับถ้าใครอยากเล่นสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เลยครับ ไดโนเสาร์เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับจะบวกมาอีกเท่าไหร่ครับเนี่ยมาอีก450ครับผม ตอนนี้คูณเยอะมากครับถ้าหมุนที่เหลือยังมีแตกอยู่บอกเลยครับกำไรแน่นๆนะ ว้าวครับดอกนี้ เอาครับหมุนสุดท้ายยังไงฮะ ได้รอบเพิ่มอีกฮะ <laughs> มาหมุนสุดท้ายของจริงละ หมดแล้วนะครับ มาดูกันนะว่าไดโนเสาร์ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ไดโนเสาร์ได้มาที่ 4,900 ครับเพื่อนๆอย่าลืมไปลองเล่นดูนะครับ3เกมนี้รับรองปังแน่นอนฮะ